สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้นักเรียนอยู่กับคุณครูธเนศ ดิ้นสกุลนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับพวกเราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ในเรื่องของคิดอย่างไร วาดอย่างนั้น ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับ เรามาดูมาตรฐานการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ นั่นก็คือมาตรฐานการเรียนรู้ที่2 1.1 ครับและตัวชี้วัดนะครับมีทั้งหมด 2 ตัวชี้วัดด้วยกัน1นะครับนักเรียนจะต้องวาดภาพถ่ายทอดความคิด ความรู้สึกจากเหตุการณ์ชีวิตจริง โดยใช้เส้น รูปร่าง รูปทรง สี และพื้นผิว ข้อที่2นะครับระบุสิ่งที่ชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานทัศนศิลป์ของตนเองนักเรียนครับก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับมีจุดประสงค์การเรียนรู้อยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1นักเรียนจะต้องบอกสิ่งที่ควรชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุงในผลงานของตนเองได้อย่างถูกต้อง ข้อที่ 2 นักเรียนจะต้องปรับปรุงผลงานการวาดภาพของตนเองให้ดียิ่งขึ้น และข้อที่ 3 ชื่นชมผลงานการวาดภาพของตนเองและผู้อื่น เห็นไหมครับเรื่องนี้น่าสนใจทีเดียว ก่อนเข้าสู่บทเรียนที่น่าสนใจนี้ ผังสาระการเรียนรู้ในเรื่องของคิดอย่างไร วาดอย่างนั้น ในวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของ ใช่แล้วครับ เราจะเรียนกันในเรื่องของตัวอย่างการวาดภาพถ่ายทอดความคิดความรู้สึก และสิ่งที่ชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุงในผลงานของตนเอง เพื่อที่พวกเราจะได้พัฒนาผลงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ก่อนที่พวกเราจะเข้าสู่บทเรียนนะครับ คุณครูนะครับอยากให้นักเรียนสังเกตภาพ และตอบคำถามดังต่อไปนี้ครับ จากภาพที่เห็นอยู่นี้นักเรียนคิดว่าเป็นภาพของอะไรเอ่ย ใช่แล้วครับนี่คือภาพขนมเค้กนั่นเอง ถามต่อนักเรียนรู้ไหมครับว่าภาพนี้ควรใช้ประกอบในเหตุการณ์ใด ถูกต้องครับ ประกอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความประทับใจในวันเกิดนั่นเองครับนักเรียนครับคุณครูนะครับอยากถามว่าถ้านักเรียนต้องการเก็บภาพความประทับใจในวันเกิด ควรปฏิบัติอย่างไร มีคนตอบมาแล้วนะครับพวกเราจะต้องลงมือวาดทันทีเลยในรูปของเค้กที่อยู่ในงานวันเกิดนั้นต้องเห็นให้ชัดเจนว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลงมือวาดทันทีโดยจะต้องวาดรูปอย่างคร่าวๆเสียก่อนนะครับแล้วค่อยเพิ่มเติมรายละเอียดจากนั้นก็ระบายสีให้สวยงามดังขั้นตอนที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้นั่นเองคุณครูมีภาพที่น่าสนใจให้นักเรียนดูและตอบคำถามกันต่อนะครับลองดูภาพนี้สิครับจากภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพอะไรครับ ใช่แล้วครับนี่คือภาพของสุนัขในท่าต่างๆนั่นเองดูน่ารักใช่ไหมครับถามต่อถามต่อจากภาพนี้เนี่ยประกอบด้วยท่าทางอะไรบ้างเอ่ย ถูกต้องครับมีท่าหันข้างมีอะไรอีกครับ นั่งหน้าตรงหมดหรือยังครับยังไม่หมดนั่นก็คือมีท่ายืนที่กำลังรับประทานอาหารอยู่นั่นเองครับจากภาพนี้เนี่ยขอถามต่อสิครับนักเรียนครับว่าภาพนี้ควรใช้ประกอบเหตุการณ์ใด ถูกต้องครับจากภาพนี้นะครับเป็นภาพความประทับใจเกี่ยวกับสัตว์หรือสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับนักเรียนครับภาพวาดถ่ายทอดความประทับใจในอิริยาบถน่ารักของสัตว์นะครับเช่นสุนัขตัวโปรดของเราถ้าเรียนต้องการบันทึกภาพภาพนี้นะครับจะต้องจดจำรายละเอียดนะครับแล้วก็จะต้องร่างภาพก่อนจากนั้นเก็บรายละเอียดในส่วนของภาพหลักแล้วก็ส่วนย่อยนะครับจากนั้นจะต้องลงสีให้สวยงามเป็นขั้นตอนแบบนี้ภาพของเราจะได้ออกมาสวยงามและน่าสนใจครับคุณครูยังมีภาพที่น่าสนใจให้สังเกตกันต่อนะครับเราไปดูกันเลยจากภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วครับนี่คือภาพคุณพ่อกำลังอ่านหนังสือพิมพ์คุณแม่กำลังทำอาหารอยู่นั่นเองถามต่อถามต่อจากภาพนี้ควรใช้ประกอบเหตุการณ์ใด ถูกต้องทีเดียวครับนี่คือภาพความประทับใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านของนักเรียนนั่นเองครับนักเรียนครับถ้าที่สวนหลังบ้านของนักเรียนต้นไม้ออกดอกน่าตื่นเต้นนักเรียนจะเก็บความประทับใจอย่างไรบ้างลองตอบคำถามนี้กันมาดูหน่อยสิครับ มีคำตอบเต็มไปหมดเลยนักเรียนจะต้องวาดภาพถ่ายทอดความรู้สึกดีๆนี้เพื่อส่งเป็นของขวัญให้แก่เพื่อนหรือมอบแด่คุณครูก็ได้โดยมีวิธีการในการถ่ายทอดความรู้สึกดังต่อไปนี้ครับอย่างแรกนักเรียนจะต้องค่อยๆวาดกระถางก่อนนะครับโดยการร่างภาพจากนั้นนะครับวาดในส่วนของต้นไม้ดอกไม้เก็บรายละเอียดให้ครบถ้วนและขั้นตอนสุดท้ายครับระบายสีให้สวยงามตกแต่งรายละเอียดให้ดูน่าสนใจ เพียงเท่านี้นักเรียนก็เก็บภาพความประทับใจนี้ได้อย่างเรียบร้อยทีเดียวครับนักเรียนครับคุณครูอยากให้เรียนสังเกตภาพที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ครับและตอบคำถามนะครับว่าภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องครับนี่คือภาพใบหน้าของเพื่อนๆนั่นเองครับถามต่อนะครับภาพนี้ควรใช้ประกอบเหตุการณ์ใดนะ ใช่แล้วครับภาพความประทับใจกับเพื่อนๆในโรงเรียนนะครับที่เราเล่นกับเพื่อนๆนะครับมีเสียงหัวเราะมากมายเลยนักเรียนครับอยากถามว่าถ้าต้องการเก็บภาพความประทับใจกับเพื่อนๆที่โรงเรียนควรปฏิบัติอย่างไรใครตอบได้ช่วยตอบกันหน่อยสิครับ หลายคนตอบอย่างชัดเจนทีเดียวครับนั่นก็คือจะต้องร่างภาพใบหน้าของเพื่อนๆก่อนแล้วเติมรายละเอียดจากนั้นค่อยลงสีให้สวยงามนั่นเองครับมีขั้นตอนง่ายๆเพียงแค่3ขั้นตอนเราก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้สวยงามนั่นเองครับนักเรียนครับคุณครูยังมีภาพที่น่าสนใจมาให้พวกเราสังเกตและตอบคำถามกันต่อนะครับถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มสังเกตภาพนี้กันดีกว่านะครับ จากภาพอยากถามว่าเป็นภาพอะไรบ้างเอ่ย มีคำตอบมาแล้วนะครับภาพแรกคือภาพทะเลนั่นเองครับแล้วภาพที่2ล่ะรู้ไหมเอ่ย ใช่แล้วครับนี่คือภาพน้ำตกครับส่วนภาพสุดท้ายคือภาพทุ่งดอกไม้นั่นเองนักเรียนครับคุณครูขอถามว่าทั้ง3ภาพนี้ควรใช้ประกอบเหตุการณ์ใดนะ ถูกต้องครับจากภาพทั้ง3ภาพนี้เป็นภาพความประทับใจในการไปเที่ยวสถานที่ต่างๆพบเห็นสิ่งสวยงามมากมายนั่นเองครับพวกเราก็สามารถนำสิ่งที่เห็นนะครับมาวาดภาพถ่ายทอดความรู้สึกหรือเหตุการณ์ที่ไปพบเจอและประทับใจได้นั่นเองครับนักเรียนครับที่เห็นอยู่นี้คือภาพความประทับใจในวันเกิดต่อมานี่คือภาพความประทับใจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็นี่เลยภาพความประทับใจเหตุการณ์ในบ้านของพวกเราที่พบเจอและนี่ครับภาพความประทับใจกับเพื่อนๆที่โรงเรียนรวมทั้งภาพความประทับใจในการไปเที่ยวสถานที่ต่างๆทั้งหมดนี้นะครับคือตัวอย่างการวาดภาพถ่ายทอดความคิดความรู้สึกที่พวกเราพบเจอจากสิ่งต่างๆรอบตัวนั่นเองครับ นักเรียนครับคุณครูยังมีเรื่องที่น่าสนใจมาให้พวกเราสังเกตและตอบคำถามกันต่อนะครับถ้าพร้อมแล้วมาดูพร้อมกันเลยนะครับ นักเรียนลองสังเกตภาพนี้ให้ดีสิครับและตอบคำถามดังต่อไปนี้นักเรียนรู้ไหมครับว่าภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องครับนี่คือภาพของเพื่อนๆนักเรียนกำลังวาดภาพอยู่นั่นเองดูสีหน้าแล้วมีความสุขใช่ไหมล่ะครับคุณครูอยากถามว่าเมื่อนักเรียนวาดภาพได้สวยงามนักเรียนจะรู้สึกอย่างไร ใช่แล้วครับถ้าเราวาดภาพได้สวยงามน่าสนใจมีคนมาชื่นชมเราเราก็รู้สึกภาคภูมิใจในความสามารถและก็ความตั้งใจของตนเองใช่ไหมครับคุณครูขอถามต่อนะครับว่าถ้านักเรียนต้องการพัฒนาการสร้างผลงานให้ดียิ่งขึ้นนักเรียนจะต้องปฏิบัติอย่างไรใครตอบได้บ้างครับ โอ้โหหลายคนยกมือตอบได้อย่างดีทีเดียวนะครับดังนั้นคำตอบก็คือจะต้องสำรวจผลงานของตนเองก่อนเพื่อแก้ไขในจุดบกพร่องนั่นเองครับ แล้วข้อบกพร่องในการวาดภาพระบายสีมีอะไรบ้างล่ะใครพอตอบได้บ้างเอ่ย หลายคนตอบได้นะครับงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าข้อบกพร่องในการวาดภาพระบายสีนั้นมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับไม่กล้าตัดสินใจทดลองสิ่งใหม่ๆทำให้ผลงานมีลักษณะซ้ำกันใครเป็นบ้างยกมือให้ครูดูหน่อยสิครับ โอ้โห มีไม่กี่คนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวคุณครูจะบอกวิธีแก้ไขให้เรามาบอกข้อบกพร่องข้อต่อมากันดีกว่านะครับ ใช่แล้วครับยังสร้างงานไม่ตรงกับหัวข้อหลายคนเป็นใช่ไหมครับสร้างงานไม่ตรงกับหัวข้อหรือความคิดหรือความรู้สึกที่ต้องการถ่ายทอด หมดหรือยังครับมีข้อบกพร่องอะไรที่เราสามารถพบเห็นหรือเป็นข้อบกพร่องที่เราเคยเจอบ้างเอ่ย ยังไม่หมดนะครับยังมีการขาดจินตนาการได้แต่เลียนแบบในสิ่งที่เห็นยังไม่สามารถถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์ของตนเองได้หรือข้อบกพร่องที่เกี่ยวข้องกับการขาดการวางแผนในการทำงานจึงทำให้งานไม่เสร็จตามเวลาหรือผลงานไม่ประณีต นี่คือข้อบกพร่อง เพราะฉะนั้นถ้าเราสำรวจข้อบกพร่องเหล่านี้ได้คุณครูเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนจะต้องแก้ไขข้อบกพร่องเหล่านี้และพัฒนาผลงานของตนเองให้ดียิ่งขึ้นได้แน่นอนคุณครูเป็นกำลังใจให้นะครับ นักเรียนครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับคุณครูยังมีภาพที่น่าสนใจอยากให้เรียนสังเกตนะครับนักเรียนลองดูภาพนี้ให้ดีสิครับคุณครูอยากถามว่าจากภาพที่เห็นอยู่นี้เนี่ยมีการจัดวางภาพอย่างไรบ้าง ใช่แล้วครับจากภาพเนี่ยมีการจัดวางภาพคือภาพวาดเล็กเกินไปทำให้ภาพขาดน้ำหนักนั่นเองครับ นี่คือข้อบกพร่องหรือปัญหาที่พบแล้วขอถามนักเรียนหน่อยว่าเมื่อพบข้อบกพร่องนี้แล้วนักเรียนมีวิธีการปรับปรุงภาพนี้อย่างไรเอ่ย ใช่แล้วครับคือวาดภาพให้พอดีกับขนาดของกระดาษนั่นเองเพราะฉะนั้นก่อนวาดภาพต้องวางแผนให้ดีเสียก่อนจากภาพเดิมครับขอถามต่อว่าจากภาพมีการจัดวางภาพอย่างไร มีคนตอบได้แล้วนะครับนั่นก็คือภาพวาดใหญ่เกินไปทำให้ดูอึดอัด เอ๊ะและนักเรียนคิดว่ามีวิธีการปรับปรุงภาพนี้อย่างไรกันนะ ใช่แล้วครับจะต้องวาดภาพให้พอดีกับขนาดของกระดาษเพราะฉะนั้นการวางแผนก่อนการวาดภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญนั่นเองครับคุณครูขอถามนักเรียนต่อนะครับว่าจากภาพที่เห็นเนี่ยมีการวางภาพอย่างไรบ้างใครพอรู้บ้างเอ่ย สังเกตและตอบคำถามได้อย่างรวดเร็วทีเดียวครับจากภาพเนี่ยเขาวางภาพเอียงไปทางซ้ายนั่นเองแล้วแบบนี้เราจะแก้อย่างไรได้ล่ะใครบอกได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วครับวิธีการแก้ก็คือต้องเพิ่มเติมรูปภาพอื่นๆทางด้านขวาเพื่อที่จะให้ภาพเกิดความสมดุลนั่นเอง คุณครูอยากให้สังเกตภาพนี้ครับและลองตอบหน่อยสิครับว่าภาพที่เห็นอยู่นี้มีการจัดวางภาพอย่างไรนะ ถูกต้องครับภาพนี้เนี่ยเขาวางภาพเอียงไปทางขวาเอ๊ะแล้วนักเรียนจะแก้ยังไงล่ะ โอ้โหหลายคนบอกวิธีการปรับปรุงมาได้อย่างดีทีเดียวนะครับนั่นก็คือต้องเพิ่มเติมรูปภาพอื่นๆทางด้านซ้ายภาพนี้จะได้ดูสมดุลนั่นเองครับนักเรียนครับภาพนี้เนี่ยลองสังเกตแล้วบอกครูหน่อยสิครับว่าเขามีการจัดวางภาพอย่างไรกันนะ ใช่แล้วครับภาพนี้เป็นภาพที่มีความพอดีและก็มีความสมส่วนทีเดียวเพราะว่าเขาวางแผนได้ดีก่อนการวาดภาพนั่นเองครับ นักเรียนครับหลังจากที่พวกเรานะครับได้สังเกตภาพแล้วพอที่จะเห็นข้อบกพร่องแล้วก็ข้อควรแก้ไขแล้วถ้านักเรียนเห็นข้อบกพร่องอะไรนะครับนักเรียนจะต้องหาข้อในการปรับปรุงแก้ไขจะทำให้นักเรียนนะครับได้สร้างผลงานที่สวยงามและยอดเยี่ยมและสมบูรณ์ทีเดียวครับต่อจากนี้นะครับเรามาดูสิ่งที่ชื่นชมและสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานของตนเองหลังจากที่พวกเรานะครับได้วาดภาพผลงานถ่ายทอดความคิดความรู้สึกจากเหตุการณ์ในชีวิตจริงไปแล้วนะครับนักเรียนอาจจะรับรู้ถึงความสามารถที่เพิ่มขึ้นของตนเองยกตัวอย่างเช่นใช้สีต่างๆได้ดีขึ้นวาดเส้นได้คล่องขึ้นหรือนักเรียนอาจค้นพบว่าภาพที่วาดนั้นแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนได้เป็นอย่างดีเลยหรือนักเรียนอาจจะรู้สึกภาคภูมิใจว่าวาดภาพนั้นสื่อถึงความคิดได้ตรงประเด็นสื่อถึงความรู้สึกของเราได้อย่างชัดเจนทีเดียวนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝนในการรวบรวมสิ่งที่เรารู้สึกสิ่งที่เราสังเกตและประทับใจถ่ายทอดผ่านการวาดภาพระบายสีนั่นเองครับ นักเรียนครับตอนนี้ถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์แล้วนะครับคุณครูมีกิจกรรมคิดวิเคราะห์ที่น่าสนใจอะไรพวกเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ คุณครูจะให้นักเรียนนะครับร่วมกันพิจารณาภาพ จากนั้นวิเคราะห์ว่าแต่ละภาพเป็นภาพแสดงความประทับใจในเหตุการณ์ใด และควรปรับปรุงผลงานอย่างไร ภาพที่1ครับลองดูสิครับว่าเหตุการณ์เนี่ยเกี่ยวกับอะไรและควรปรับปรุงเรื่องใดบ้าง ข้อที่2ครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่ต่างกัน ในภาพนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร และมีสิ่งใดที่ควรปรับปรุง พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มวิเคราะห์และตอบคำถามกันได้เลยครับ หมดเวลาของการวิเคราะห์แล้วนะครับ หลายคนตอบมาได้อย่างถูกต้องทีเดียว เพราะฉะนั้นเรามาดูแนวคำตอบกันดีกว่านะครับ แนวคำตอบในภาพที่1นะครับ เป็นภาพความประทับใจเกี่ยวกับการเล่นหมากเก็บกับเพื่อนๆ สิ่งที่ควรปรับปรุงในภาพที่1นี้นะครับ ควรระบายสีพื้นหลังจะทำให้ภาพดูสวยงามมากยิ่งขึ้น และในภาพที่2ครับจากการสังเกตนะครับจะพบว่านี่คือภาพความประทับใจเกี่ยวกับการสร้างสรรค์งานประดิษฐ์ครับ ซึ่งในภาพที่2นี้สิ่งที่ควรปรับปรุงก็คือ ควรระบายสีให้เข้มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับจะทำให้ภาพดูสดใสมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับ ถ้าเรานะครับดูภาพแล้วมีอะไรที่ควรเพิ่มเติม และเพิ่มเติมจะทำให้ภาพดูสมบูรณ์ทีเดียวครับจากการที่พวกเรานะครับได้สังเกตและได้วิเคราะห์ตอบคำถามไปแล้วนะครับ คุณครูอยากให้นักเรียนนะครับลองร่วมการสรุปความรู้ความเข้าใจกันดีกว่านะครับว่านักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจอะไรบ้างเอ่ย หลายคนตอบมาอย่างถูกต้องทีเดียวครับ ในเรื่องนี้นะครับนักเรียนจะเห็นตัวอย่างการวาดภาพถ่ายทอดความคิด ความรู้สึกว่าเป็นการบันทึกเหตุการณ์ที่ประทับใจถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาด ยกตัวอย่างเช่น ภาพความประทับใจในวันเกิด ภาพความประทับใจเกี่ยวกับสัตว์ ภาพความประทับใจเหตุการณ์ในบ้าน ภาพความประทับใจเกี่ยวกับเพื่อนๆในโรงเรียน หรือแม้กระทั่งภาพความประทับใจในการไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ทั้งหมดนี้สามารถถ่ายทอดผ่านการวาดภาพระบายสีเพื่อเป็นการบันทึกเหตุการณ์ที่เราประทับใจได้ แล้วก็เอาเก็บไว้ดูในโอกาสต่างๆได้นั่นเองครับ นักเรียนครับ สิ่งที่เราจะชื่นชม และก็สิ่งที่เราจะควรปรับปรุงในผลงานของตนเองนั้น จากการที่เราวาดภาพเนี่ยเป็นวิธีการพัฒนาทักษะและผลงานของตนเองให้สวยขึ้น และสื่อความหมายออกมาเป็นภาพได้ดียิ่งขึ้น การชื่นชมผลงานของตนเองจะทำให้เราเนี่ยครับมีกำลังใจ ในการสร้างผลงานชิ้นใหม่ๆและการได้รับข้อมูลที่ต้องปรับปรุงจะช่วยให้พวกเราพัฒนาผลงานให้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วคุณครูจะเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนในการวาดภาพให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับสำหรับต่อจากนี้นะครับถึงช่วงของภาระงานและชิ้นงานแล้วซึ่งในวันนี้นะครับคุณครูมีภาระงานเกี่ยวข้องกับการวาดภาพมาให้พวกเราดูไปพร้อมกันนะครับนักเรียนจะต้องเลือกภาพผลงานภาพวาดถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของตนเองมาหนึ่งผลงานจากนั้นเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพแล้วปรับปรุงผลงานการวาดภาพของตนเองให้ดียิ่งขึ้นและระบุว่าผลงานของตนเองมีสิ่งที่น่าชื่นชมและสิ่งที่ควรปรับปรุงในผลงานอย่างไรเพราะฉะนั้นแล้วก่อนเริ่มการวาดภาพเรามาดูรายการประเมินกันดีกว่าว่าทำอย่างไรถึงจะมีระดับคุณภาพอยู่ที่ระดับคุณภาพที่ 4 ซึ่งเป็นคุณภาพสูงสุด ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าต้องทำอย่างไรถึงจะอยู่ในระดับคุณภาพที่ 4 ถ้าพร้อมแล้วพวกเรามาเริ่มลงมือปฏิบัติชิ้นงานกันได้เลยครับ หมดเวลาของการปฏิบัติชิ้นงานนะครับหลายคนสร้างสรรค์ผลงานได้น่าสนใจทีเดียวเรามาร่วมกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันดีกว่านะครับ จากที่พวกเราได้ปฏิบัติกิจกรรมนะครับนักเรียนจะพบว่าการวาดภาพผลงานที่ถ่ายทอดความคิดความรู้สึกจากเหตุการณ์ในชีวิตจริงนั้นนะครับอาจทำให้ได้รับรู้ถึงความสามารถที่เพิ่มขึ้นของตนเองเช่นการใช้สีต่างๆได้ดีขึ้นวาดเส้นก็คล่องขึ้นหรือค้นพบว่าภาพที่วาดนั้นแสดงความคิดสร้างสรรค์ได้ดีทีเดียวทำให้เกิดความภาคภูมิใจว่าภาพที่วาดนั้นสื่อถึงความคิดความรู้สึกของตนเองได้ชัดเจนทีเดียวครับนักเรียนครับเมื่อนักเรียนได้ทำชิ้นงานเกี่ยวกับสิ่งที่ชื่นชมและสิ่งที่ควรปรับปรุงในผลงานของตนเองแล้วนะครับต่อจากนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะครับออกมานำเสนอผลงานที่สุดยอดของเรานะครับโดยมีเพื่อนๆและคุณครูร่วมกันนะครับประเมินผลงานการนำเสนอของนักเรียนเพื่อเป็นข้อเสนอแนะและให้กำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับพร้อมหรือยังกับการนำเสนอผลงานถ้าพร้อมแล้วเริ่มนำเสนอผลงานกันได้เลยครับ หมดเวลาของการนำเสนอครับต้องบอกว่านักเรียนหลายคนนำเสนอผลงานได้อย่างดีเยี่ยมไม่แพ้การสร้างสรรค์ผลงานที่สวยงามเลยทีเดียวต่อจากนี้นะครับคุณครูมีตัวอย่างผลงานของนักเรียนที่น่าชื่นชมมาให้พวกเราร่วมสังเกตและชื่นชมไปพร้อมกันครับ จากภาพตัวอย่างผลงานนะครับ ชื่อผลงานเนี่ยนะครับต้องเกี่ยวข้องกับการวาดภาพถ่ายทอดความรู้สึกนั่นเอง โดยในภาพนี้นะครับสิ่งที่น่าชื่นชมของเขาก็คือมีการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับภาพได้ชัดเจน อย่างที่2นะครับสิ่งที่ควรปรับปรุงในภาพดอกไม้แล้วก็ผีเสื้อเนี่ยนะครับคือส่วนประกอบของภาพไม่เท่ากัน บางดอกใหญ่เกินไป บางดอกเล็กเกินไป และมีการวาดภาพที่มีน้ำหนักเอียงไปทางด้านขวามากเลย ควรปรับปรุงนะครับโดยการเพิ่มองค์ประกอบด้านซ้าย ภาพจะได้ดูสมดุลนั่นเองครับ นี่ก็คือตัวอย่างที่น่าสนใจนั่นเองครับนักเรียนครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับได้นำเสนอผลงานเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนนะครับลองประเมินความพึงพอใจในผลงานของตนเอง เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตนเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไป และเพื่อเป็นการทดสอบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องที่เรียนไปแล้วมากน้อยเพียงไรครูมีกิจกรรมชวนคิดชวนตอบ เพื่อทดสอบวัดความรู้ของนักเรียน เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กิจกรรมชวนคิดชวนตอบเพื่อวัดความรู้ความเข้าใจของนักเรียนในข้อที่ 1 ในข้อนี้ถามว่าจากภาพเป็นการวาดภาพถ่ายทอดความคิดความรู้สึกในข้อใด ก็ ภาพความประทับใจเกี่ยวกับสัตว์ ขอภาพความประทับใจเพื่อนๆ ขอภาพความประทับใจในการไปเที่ยว และงอภาพความประทับใจเหตุการณ์ในบ้าน ตอบข้อไหนถึงจะถูกต้องที่สุดเอ่ย ใช่แล้วครับคำตอบคือข้องอนั่นเอง คือภาพความประทับใจเหตุการณ์ในบ้าน สังเกตจากอะไรเอ่ย สังเกตจากมีบุคคลหลากหลายวัยที่อยู่ในรูปภาพนั่นเองครับ หลายคนตอบถูกใช่ไหมเลยครับ ถ้าตอบถูกแบบนี้ไปข้อที่ 2 กันเลยครับ ในข้อที่ 2 อยากให้นักเรียนสังเกตภาพให้ดีครับ จากภาพเนี่ยมีความบกพร่องในการวาดภาพตามข้อใด กภาพนี้เอียงไปทางขวามากเลย ขอ หรือเอียงไปทางซ้ายกันนะ คอภาพมีขนาดใหญ่เกินไปอึดอัดมาก และงอ ภาพมีขนาดเล็กเกินไปไม่เหมาะสม จากภาพควรตอบกขอ หรืองอกันนะ ถูกต้องครับนักเรียนครับ เฉลยในภาพนี้นะครับคือข้อกภาพเอียงไปทางขวานั่นเองครับ แล้ววิธีการแก้ภาพเอียงไปทางขวา ควรจะทำอย่างไรครับ ถูกต้องครับ ต้องวาดภาพเติมทางซ้ายนะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลของภาพครับนักเรียนครับคำถามยังไม่หมดเพียงเท่านี้คำถามข้อต่อมาข้อที่3นะครับถามว่าข้อใดเป็นสิ่งที่จะต้องปรับปรุงก ใช้สีได้เหมาะกับภาพ ขอวาดเส้นตรงได้ดี ขอวาดตามสิ่งที่เห็น หรืองอ ภาพสื่อความหมายชัดเจน ข้อไหนต้องปรับปรุงกันนะ หลายคนตอบมาแล้วนะครับยอดเยี่ยมทีเดียวคำตอบคือข้อคอนั่นเองวาดตามสิ่งที่เห็นนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องวาดตามสิ่งที่เห็นก็ได้นะครับสามารถตัดทอนรายละเอียดหรือเพิ่มเติมแต่งสีให้ดูสดใสสวยงามก็ได้นั่นเองครับ นักเรียนครับในวันนี้นะครับนักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหาในเรื่องของตัวอย่างการวาดภาพถ่ายทอดความคิดความรู้สึกและสิ่งที่ชื่นชมรวมถึงสิ่งที่ควรปรับปรุงในผลงานของตนเองครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้นะครับทำให้นักเรียนสามารถวาดภาพตามความคิดและความรู้สึกของนักเรียนรวมถึงสามารถปรับปรุงและพัฒนาผลงานของตนเองได้อย่างเหมาะสมและดียิ่งขึ้นนักเรียนอย่าให้ผลงานที่นักเรียนตั้งใจหยุดอยู่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะครับนักเรียนสามารถเผยแพร่ผลงานที่ได้เรียนในวันนี้นำไปเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ที่นักเรียนมีอยู่ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ Twitter หรือ TikTok ก็ได้เพื่อเผยแพร่ความรู้ที่นักเรียนทำนะครับให้กับผู้สนใจได้ศึกษาต่อไปในวันนี้นะครับการเรียนกับครูธเนศ ดิ้นสกุลข้อขอจบลงเพียงเท่านี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ